ถ้าพี่ชนะได้แหละ
ไม่บอก
ถ้าใครชนะขอได้หนึ่งอย่างนะโอเคป่ะ
เอ๊ได้เสมอ
อัดตัว
ไม่อาจครับไฮไลท์
ไม่เอาพี่เล่นไฮไลท์ไม่เป็น
เอาพี่หนูอัดตัวไม่เป็น
เอ้าโอ้ไม่เฟรี
ก็หนึ่งหนึ่งก็
สร้างแบบ
แบบตอนนั้น หัว
โดนแน่ ทาแป้งหน้าขาว
แล้วตอนนั้นพี่
เอาจริงๆนะผมเล่นไฮไลท์ก็ ไม่เคยชนะเลยนะโดนอัดหัวเละตุ้มเป๊ะเลยนะ แต่รอบนี้ผมเอาจริงนะครับทุกคนผมไม่ยอมแน่นอน บุ้งหัวแตก หัวแตกหัวแตก ผมรู้สึกว่าโดนผมอัดตัวตายแน่นอนเลยทุกคนผมว่านะ เอ้ยเอ้ยแม่งตั้งไอ้โอ้ยติด ไอ้ ทำไมเครื่องมันหน่วงจังวะ เอ้ยทำไมเครื่องมันหน่วงวะ เดี๋ยวหันจอไม่ไปเอ้ย อ๋อไม่เอาหมัดมาต่อย ตกไปข้างล่างเฉยเลยเอ้า <laughs> อสกายจาดามู ปรับปุ่มด้วยป่ะ อุ้ย ฟุกเฮ้ยฟุก ม้วนตัวแล้วยิงหัวอุ้ย อสกายจาดามู เออเออ เฮ้ย เม็ดเดียว เฮ้ยแม่งจูบหัวผมว่ะ แม่งฟุกแน่นอนเลย ฟุกแน่ๆ อัดตัวไปหนึ่งดอกโคตรทีไปเข้าหัวครับ <laughs> ตัวแตกเลย บอกรักหรือบอกชื่อด้วยนะบอกรัก รักใครบอกด้วย
รัก รักเบบี้ต้นนะคะ